ครัวคุณต๋อย
เอาไปสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากมากครับ
พบกันเป็นประจำแบบนี้เราเจอกันได้ทุกรูปแบบแต่รูปแบบใหม่ล่าสุดของเรานั่นก็คือ
ครับ
เรื่องของแอปพลิเคชันครัวคุณต๋อยนะครับ
อื
ต้องเนี่ย
ม
แต่ก่อนจะถึงแอปพลิเคชันครับ ที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยลูกผมชอบอีกแล้วครับ
โอ้โห
โอ้โห อันนี้ผมบอกได้เลยจริงๆเลยนะครับว่ามันเป็นวันแจกของ
ยังไงอ่ะ
ทุกครั้งเวลาผมไปซื้อของ ผมเนี่ยจะต้องเดินทาง
โอ้หา
อ่า
เพราะว่าผมต้องหา
ถูกต้อง
เพราะ
ถูก
ถูกต้อง
หาของที่ดีไง
ใช่ครั้งนี้ผมบอกท่านผู้ชมตรงๆเบลเยียม
บินตรงไปที่ไหน เบลเยียม
โอ้ย
ไปพบที่เมืองหลวงของเบลเยียม
ไม่เจอ
โอ้ยบรัสเซลไม่มี
ไม่เจอ
บรัสเซลไม่มีครับท่านผู้ชม
บราซิลก็เลยบินกลับ
ผมไม่กลับสิครับ
โอ้เหรอ
ไม่กลับ
ผมจะยอมแพ้เรื่องนี้ง่ายๆได้ไง
ไปไหนต่อ
แอฟริกา
โอ้
แอฟริกา
โอ้โห
แอฟริกาไปถึงโจฮันเนสเบิร์ก
ข้ามมาเลย
เออโจฮันเนสเบิร์ก
ไปโจฮันเนสเบิร์กครับ
ไปเจอในนั้น
ไม่เจอ
อ้าว
ว้าว
กลับเลย
ครับ
ผมยังไปต่อ
โอ้ยเข้มข้น
โอ้โห ไปไหนต่อ
ผมไปที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์
โอ้ ไปถึงดูไบเลย
ดูไบไปเจอไปเจอที่ดูไบก็เลยซื้อมา
ถูกต้อง ไม่เจอ
อ่า
ดูไปยังไม่เจอแล้วที่ไหนจะมีเนี่ย
แล้ว แล้วมาเจอที่ไหน
คลองถม
ไม่ใช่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 
ผมจะไปทำไมให้มันเหนื่อยขนาดนั้น
เออเสียค่าเครื่องบินไปทำไม
ผมไปคลองถมไปพาหุรัตน์ก็เจออยู่แล้ว
เจอแล้ว
ผมจึงเอามาแจกท่านผู้ชมของของผมเป็นอย่างดีนะครับเป็นชุดหม้อที่ชื่อชุดว่ากลาเดียเตอร์ที่เห็นอยู่ทั้งสามใบท่านได้หมดเลยนะฮะ
ได้สาม
คือมีทั้งหม้อด้าม
อ่า
มีทั้งหม้อต้ม
อ่า
และมีทั้งกระทะ
กระทะ
เคลือบสารกันติดทนทานล้างง่าย
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยรวมกันเนี่ยท่านผู้ชมครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อชุด
ครับ
เราแจกทั้งหมด
สิบชุด
สิบชุดนะครับเก้าชุดสำหรับคนที่โทรเข้ามาและอีกหนึ่งชุดสำหรับผู้ที่เป็น สมาชิกนิตยสารครัวคุณต๋อยแล้วจับขึ้นมาเป็นหมายเลขสมาชิกท่านรับไปเลยหนึ่งชุด
รวมทั้งสิ้น
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาท
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาท
จ่ายไปเลย
โทรเข้ามาโทรเข้ามา
ของของผมดีนะครับแล้วผมไม่เข้าใจหลายท่านเลยที่นั่งดูอยู่ตรงนี้แล้วบอกกับตัวเองว่าโอ๊ยไม่เอาโทรฉันก็ไม่ได้ฉันไม่มีโชคทั้งนี้นี่ขอโทษเถอะมันเสียเงินล้านหนึ่งหรือไงที่โทรมาเนี่ยมันเล่นสนุกสนุกมันได้ขึ้นมาก็เฮ
เออ
ผมเองนะเวลาดูรายการพวกนี้ผมเห็นผมยังโทรเลยไม่ใช่ผมอยากได้ของเขานะถามว่ามีปัญญาไหมผมมีอยู่แล้วแต่ถ้าได้
มันร่วมสนุก
เฮ้ย
สนุก
มันมันมัน
เท่
เท่เท่
เป็นโชคไง
เท่มากแล้วถ้าผมได้ไปผมอย่างบ้านผมผมบอกตรงๆบ้านผมผมมีแล้วแต่ถ้าได้ผมก็ไปให้คนอื่นเนี่ย
ก็สนุกมีความสุข
ผมอยู่ดีๆผมไปบอกเพื่อนผมเฮ้ยเฮ้ยหวัดดี เพื่อนผมชื่อลิขิต
อ่า
เฮ้ยลิขิตลิขิตวันนี้เอาหม้อมาให้เออลิขิตต้องชอบลิขิตชอบอยู่แล้ว
เออ อ่า
ทั้งหม้อทั้งกระทะ
อ่า
ทั้ง
ฝาเฝอครบถ้วน
โอ้โห เป็นหม้อต้มหม้อด้ามกระทะครบหมดเลย
แล้วลิขิตก็จะไปแปะไว้เลยว่ารายการครัวคุณต๋อยให้มา
ใช่
ไหน
เพราะฉะนั้นสำคัญมากท่านอย่าพลาดผมรู้คุณจะพูดอะไรแล้วคุณเบี่ยงทางออกไปทันคุณเก่งมากเลยคุณเก่งมากท่านผู้ชมครับโทรมาเลยครับเป็นโชคของท่านจริงๆจดหมายในวันนี้ของเรา
ครับ สำหรับจดหมายนะครับผม
ครับ
ว่ามา
สวัสดีครับครัวคุณต๋อย
สวัสดีครับ
อ๋อ
เวลาผมคิดถึงเมนูเด็ดๆของครัวคุณต๋อยทั้งอาหารหวานและคาวเนี่ยผมมีความสุขมากมาก
ครับ
อยากกินอยากกิน
อ๋อ
กำลังคิดเพลินๆอยู่ไอ้ต้อมเพื่อนรักมันเดินโทรเข้ามา
นี่
ผมก็บอกว่าอ่าไอ้ไอ้ฮัลโหลไอ้ต้อนะครับไอ้ต้อฮัลโหล
อ๋อ
ไอ้นก ปุจฉาเว้ย
อ๋อ
โอ้โห
ที่เขาเรียกว่ามีเพื่อนเฮเฮ
อ่าผมก็บอกว่าวิสัชนาไอ้ต้อ
นี
ไอ้ต้อบอกแกรู้ไหมประเทศไทยมีกี่จังหวัด
่
ผมก็บอกว่าไปถามเด็กป สาม ไป
เออ
ใครก็รู้ว่าประเทศไทยมีเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
เออ
มันง่ายไป
เออ
ไอ้ต้อบอกว่าเฮ้ย เหลือเจ็ดสิบหกจังหวัดแล้วเว้ย
เอา
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
ผมบอกเฮ้ยทำไมอ่ะ คือช่วงเนี้ยไม่มีตังค์
แล้วไงอ่ะ
มันไม่เกี่ยวอะไรเหรอ
ไม่มีตังค์คือไม่มีจังหวัดตรังไง
อ๋อ ช่วงนี้ไม่มีตังค์
อ่า
ไม่มีตรัง
ตั้ง
เออมันก็เลยบอกว่าเฮ้ยช่วงเนี้ยไม่มีตังค์เป็นคำพ้องเสียง
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
แล้วมีต่อท้ายด้วยนะเฮ้ยกูยืมห้าพันดิ
เออ เออไอ้นี่ไม่ชอบเลยพ้องเสียงแบบนี้
ผมก็เลยบอกเอ้ยลืมไปหรือเปล่า มันเหลือแค่เจ็ดสิบห้าจังหวัดเท่านั้นแหละ
เอาเลยเอาทำไมอ่ะ
เอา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 
พอช่วงเนี้ยกูก็ไม่มีเลย
เออ มันเหมาะเป็นเพื่อนกันมาก
ใช่
ไอ้คนหนึ่งไม่มีตังค์
อ่า
อีกคนหนึ่งกูไม่มีเลย
ไม่มีเลย
นี่ล่ะแต่ท่านไม่ต้องมีตังตึงอะไรมากมายโทรศัพท์เข้ามาเบอร์ที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้ท่านรับไปเลยหม้อชุดกราดิเอเตอร์
โทรเข้ามา
ครับ
มีทั้งหม้อด้าม
ครับ
ครับ
หม้อต้ม
ครับ
และกระทะเคลือบสารกันติดทนทานล้างง่าย
กระทะ
ครับ
ของคนอื่นเขาอาจจะมียี่ห้อนกนั้นนกนี้
อ่า
อ่ะ
เต็มไปหมดของผมก็เป็นนก
อ่ะนกอะไรฮะ
นกอะไรฮะ
นกคุ้มเป็นยี่ห้อฮะ
นกคุ้มอยู่ที่นู่น
อ๋อ
อยู่
ไม่ใช่เหรอ
ราชบุรี
นกของเขา
ราชบุรีอยู่
อยู่
นกคุ้มอยู่ราชบุรี
ราชบุรี
นกคุ้ม
นกคุ้มอยู่ราชบุรีอะไรอยู่ของเขาก็มีของเขา
เออ
เออเหรอ
ก็มีของเขามีนกกวักด้วยหรือถ้าจะเอานกกวักวิธีการล่อนกกวัก
ไม่เอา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 
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องเหรอ
แต่อยากจะบอกว่าที่ไม่ต้องล่ออะไรเลยเพียงแค่คุณโหลดแอปพลิเคชันครัวคุณต๋อย
เออ อ๋อ
คุณจะรู้สึกประทับใจแล้วคุณรู้สึกว่าอุ่นใจ
เออ
จะไปที่ไหนในประเทศไทยคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้อยากดูรายการครัวคุณต๋อยวันนี้พลาดดูคุณไปดูย้อนหลังได้
เออ คุณจะหลั่นล้ามาก
และหรือว่าคุณไปจังหวัดนครปฐม
อืม
เออ
อะไรคืออร่อยแถวนี้
กด
ก็เลยกดหาแถวนี้ก็จะมีเบอร์โทรมีแผนที่อะไรเรียบร้อย
ถูกต้อง
อืม
หมดปัญหาเรื่องการถามว่ากินอะไรดีจังหวัด
เออ
เออ
นี้กินไม่ต้องไม่ต้องมาถามแล้วครับดูในแอปพลิเคชันครัวคุณต๋อยได้เลย
สูตรอาหงสูตรอาหารในนั้นมีหมดที่เคยออกรายการครัวคุณต๋อยมีให้ครบหมดเลยเพราะฉะนั้นโหลดแล้วหรือยังถ้าไม่โหลดถือว่าเชย
ไปดู
บอกตรงนะฮะลงทุนทำไปเยอะมากนะครับผมจำได้เลยตอนเริ่มต้นจะทำแอปพลิเคชันก็ตอนแรกที่โก้มาบอก
ครับ เท่าไหร่ ใช่คิดอยู่
ที่ที่หนูมาเสนอแหละ
เขาบอกก่อนเลยท่านผู้ชมลงทุนทำแอปพลิเคชันนี้ไปไม่ใช่ง่ายนะฮะ
โอ้โห
คือตอน survey ตอน survey ขอไปเท่าไหร่นะตอน
ที่โกะ
ขอไปตอนประมาณเจ็ดล้านตอนนั้นไป
survey เจ็ดล้าน
เจ็ดล้าน
survey ตามต่างจังหวัด
Survey เจ็ด
survey
survey ตลาดก่อนว่าอะไรเป็นยังไง
ล้าน
ใช่ เพราะเราต้องดูวัตถุดิบดูอะไรหลายๆอย่างไง
อ๋อ survey survey เจ็ดล้าน
เจ็ดล้านแล้วพอเสร็จเรียบร้อยท่านผู้ชมก็เริ่มทำก็คิดจะก่อตั้งทำบริษัทกัน
ฮะ ใช่
ตอนนั้นเท่าไหร่ขอนั้นขอไป
ก็ ที่ขอไปนี่ที่อาเซ็นเช็คมาครั้งครั้งครั้งก่อน
ใช่
ที่สอง
หน้าสุดนี่นะ
ใช่ก่อนครั้งที่สองครั้งที่สอง
ยี่
ครั้งที่สอง
ยี่สิบสองล้าน
ยี่สิบสองล้านก็เจ็ดเป็นยี่สิบเก้า
ยี่สิบสอง ยี่สิบเก้าล้าน
แต่ก็ไม่แพงนะเพราะว่าการตั้งฟอร์มบริษัทมันต้องใช้เงิน
ยี่สิบเก้าล้าน
มันต้องมีมันต้องมีเพราะว่า
ประมาณนึง
แล้วสุดท้ายจดเสร็จเรียบร้อยเป็นหน้าตาเลยเป็นแอปพลิเคชันที่ท่านเห็นอยู่ในคือครัวคุณต๋อยเสียเงินทั้งสิ้นรวมเลยทั้งหมดเท่าไหร่
เป็นหน้าเป็นตา อ่า ทั้งหมดน่าจะเป็นสามสิบสี่
สามสิบสี่ล้านท่านผู้ชมครับผมไม่อยากจะพูดแล้วครับ
โอ้โหสามสิบสี่ ผมก็ไม่ทันได้บอก
เฮ้ย
ว่าแล้ว
เฮ้ย
นี่
ไม่ดูนะ
เขาหันหลังให้อา
เออท่าน
แล้วหนูคว้า
ก็
หนูนี่เป็นคนคว้า
ก็
เออ
กำลังรวมตัวเลขอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วขอโทษนะเวลาที่เขาอุตส่าห์หันอย่างนี้แล้วก็ต้องจะรู้ดิ
กำลังรวม กำลังรวมตัวเลข
นี่ นี่
โอ้โหเกือบไปแล้ว
หันอาหันหลังนับอย่างนี้เลย
เออ
แล้วหนูเฮ้ยพี่วัดไม่หันหน้าหนูคว้าอย่างนี้เลย
เออ เออเกือบไปแล้วท่านผู้ชม
กำลังเอาสามสิบสี่บวกยี่สิบเก้า
เออ
สามสิบสี่บวกยี่สิบ
แล้วเขาหันอย่างนี้นะ
เออ
เก้าสามสิบสี่บวก
เงินก็เสียแล้วยังจะเสียชีวิตอีกด้วยเกือบไปแล้ว
เสียชีวิต เออแต่ต้องโหลด
ต้องโหลดแอปพลิเคชันโกแต่มีค่ามี
ครับผม
ต้องโหลด
ประโยชน์จริงๆนะครับมีประโยชน์เราตั้งใจทำให้ท่านจริงนะไอ้สี่คนที่นั่งยืนอยู่ไม่ได้นั่งนะยืนหัวโดอยู่เนี่ยตั้งใจจริงๆนะท่านผู้ชมทุกคนและเร็วๆนี้จะมีอะไรในแอปพลิเคชันที่อีกมากมายที่ท่านจะไม่
อย่าเพิ่งบอก
โหลดเลยโหลดเลย
คือเรื่องราวมันจะเป็นอย่างนี้
อย่าอย่าเพิ่งบอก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 ต้องโหลด
อ๋อไม่ไม่อย่าเพิ่งบอกอย่าเพิ่งบอก
อย่าบอกอย่าบอก
กันก่อน
ใช่
ขอร้องอาอย่าบอก
รอให้ตื่นเต้นวันหลังบ้าง
อาอย่าบอกได้ไหม
โอเคโอเค
นี่
เอาไม่บอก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 อาสัญญาอาสัญญาโ
เขาไม่ล้มตายหรอกแต่ว่าเขาจะถูกเหวี่ยงตาย
อาอย่าบอกนะ
อ้โอ้โหเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วพักตรงนี้สักครู่
ดังกรอบ
ได้ยินเสียงซี่โครงนะเมื่อกี้
โอ้ดังกรอบเลยพบกับสิ่งที่น่าสนใจก่อนแล้วเดี๋ยวพบกับช่วง
ดังกรอบเลยอ่ะ
ตีกอล์ฟยังไม่ดังขนาดนี้เลย
ต่อไปของรายการครัวคุณต๋อย ท่านที่เป็น subscriber ของเรานะฮะตอนนี้นะครับตามที่เขาบอกให้ชี้ร่วมกันไอ้ชี้ชี้ชี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้คือตรงนี้คือตรงนี้เลย
นี่นี่อ่ะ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 ตรงนี้
ไม่ตรงนี้ ตรงนี้กระท้อนแช่อิ่มครับ
ตรงนี้
ประเสริฐเลิศสี
จริง
ไม่มีคำว่าฝาดกลมกล่อมเป็นความรู้สึกอร่อยแบบสะอาด
ก่อนทำคุณลุงเอามือไปลวกน้ำร้อนทุกครั้งเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ ครัวคุณต๋อย